ตีท้ายครัว
ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน เมื่อกี้พี่หนุ่มพี่อาร์ตพาไปร้านนมประจำชั้นของใบเฟิร์นมา พร้อมกับเซอร์ไพรส์สุดพิเศษของพี่ตู่ภพธรแล้วตอนนี้ก็ต้องมาบุกมาตีท้ายครัวกันต่อที่บ้านน้องใบเฟิร์นกันละครับ
มา ไหนอะบ้าน
หลังนี้
เฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะ
ทำไมพี่รู้สึกว่าพี่คุ้นๆหมู่บ้านเนี้ย
ตรงนี้นะ ตรงนี้บ้านพี่เชียร์
เชียร์ที่คำพรน่ะเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อเราก็ว่าค
นี่หรือเราจะเข้าไปบ้านเขาก่อนไหมคะ
ุ้นๆ แล้วเขาอยู่เหรออยู่ป่ะ
ไม่น่าอยู่
อ้าวแล้วบ้านใบเฟิร์นคือหลังไหนอะ
บ้านพี่เฟิร์นติดกันเลยบ้านพี่เชียร์มาก็เป็นบ้านหนู
อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะอันนี้คือบ้านใบเฟิร์น
นี่บ้านหนู
เข้ามาเข้ามา
นี่อยู่ติดกันกับบ้านเชียร์เลยเหรอ
ติดกันเลยค่ะติดกันตามสบายนะคะบ้านหนู
เข้ามา
คุณ
เอง
เข้ามาได้แล้ว
อ้าว
แล้วคุณสองคนมีสิทธิ์อะไรมานั่งในบ้านเขาก่อนเจ้าของบ้านเขายังไม่ได้เข้ามา
งั้นหนูขออนุญาตนั่งหน่อยนะคะได้ไหม
เปิดขึ้นไปน้องเปิด
ตาม
นี่
อ๋อ
สบายเลยลูก
จะว่าใครไม่ต้องว่าผู้จัดผู้จัดเป็นคนพาฉันเข้ามานั่ง
เอาเหรอคะเหรอคะ
ฉันละเสียวอันนี้
คุณถือ
ใบ
อ้าวแล้วหนู
วิสาสะมานั่ง
เฟิร์น
ยืน
รอเขาในบ้าน
ยังไงคะ
แล้วยังไงอะเมื่อกี้ไปเจอใคร
ตู่ภพธร
แล้วทำไมเรา
ไม่เธอเป็นแม่เขาเหรอหรือยังไงคะ หรือ
ต้องขอ
เป็นพี่ได้ไหม
ยังไงคะเป็นแม่เธอ
อนุญาต เฮ้ยตู่ภพธรร้องเพลงดีดีนะ
เป็นแม่ก็ได้
เพราะมั้งใช่ไหมฮะ
เพราะมากอันนี้หน้าเขินหน้าแดงโห
มาก เขินหูร้อนไปหมดเลย
โอ
เหรอ ใบเฟิร์นสรุปตรงนี้เป็นหมู่บ้านดาราติดกับ
้
ว่าดารา
เชียร์ที่คำพร
ใช
แล้วก็เลยไปนิดนึงไปบ้านเต้ยพงศกรแล้วก็
่
รู้กันไหมว่าเวลาตอนมาซื้อรู้ไหมว่าเขามาอยู่ที่นี่หรือใครซื้อก่อนกัน
หนูซื้อก่อนแล้วตอนพี่เชียร์จะมาพี่เชียร์ก็แบบขอมาเที่ยวชมบ้าน
ใบเฟิร์นซื้อก่อน
อ๋อเหรอ
ด้วยดูเป็น
อ๋
reference ก่
โ
อ
อน
ถ เออเนอะเป็นหมู่บ้านดาราจริง
เขาบอกว่าหมู่บ้านมีแค่8หลังนะ
แปดหลัง
บ้านหลังนี้ซื้อเองหรือของพ่อแม่
ก็ช่วยๆกันค่ะ
ช่วยกัน ตอนนี้เป็นครอบครัวอยู่ที่นี่หมดเลย
ใช่
นั่ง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 
นั่งไหมคะนั่งไหมคะ
เพิ่งสังเกตว่า
นั่งนั่ง
ตามสบาย
คุณโอคุณยืนก่อนคุณผอมลงป่ะครับ
อะไร ไม่ผอมลง
ทำไมคุณดูสวย
ไม่กันชุด
ไอ้เรื่องสวยมาเป็น
คุณใส่สเปรย์กี่ตัว
<laughs> เรื่องสวยเป็นเรื่องธรรมชาติของฉันจ้ะ
นี่เฟิร์นจ๋าสวนที่จัดคนจัดคนเดียวกับที่จัดที่ร้านใหม่ดาวิกาป่ะ
จ๋า คนนี้ค่ะจัดเอง
อ๋อถ้าจัดเองเลยเหรอ
เออ
ใช่ซื้อเองหมดทุกต้นปลูกตั้งแต่มันยังห่างๆกันต้นไม้อะ
อ๋อเหรอ
ทำไมถึงมีความสามารถอ่ะ
งกงก
ไม่ใช่งกหรอก
คุณแม่ชอบทำสวนแล้วเราก็
เออ
อ๋อ
เราไปเดินเลือกต้นไม้เองก็จะชอบไงแล้วก็เริ่มจากขุดหลุมเองแล้วเขาก็จะดูแลรักษาของเขาช่วยๆกัน
อืม แล้วตอนที่ ซื้อบ้านเนี้ย ทำไมถึงเลือกที่จะซื้อบ้านนี้
แม่เคยบอกว่าถ้าแม่อยากซื้อบ้านเขาอยากซื้อบ้านที่มีเนื้อที่ให้หมาวิ่ง
อืม
อ๋อแม่ก็ชอบหมา
ชอบหมา
แปลว่าบ้านหลังนี้ได้มาเลือกเพราะว่า
เพราะหมา
เพราะหมาต้องขอบคุณหมา
หมา
เฟิร์นแต่บ้านเฟิร์นเคยไฟไหม้
เคยไฟไหม้
หลังเก่า
บ้านตอนนั้นบ้านหลังเก่าอยู่ที่
บ้านหลังเก่าอยู่มินบุรีค่ะเคยไฟไหม้ไปรอบหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ไฟไหม้เพราะอะไร
เปิดพัดลมไว้ให้หมา
เล่าสิ โหเธอ
ลัดวงจรไม่แต่มันน่ากลัวมากเพราะว่าเราเองก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเข้าไปถึงคือรถหวอเต็มหน้าบ้านตำรวจใครไม่รู้เต็มไปหมดแล้วแม่ไม่ถามเลยนะว่าบ้านเป็นยังไงบ้างตอนคนโทรมาหมาฉันล่ะหมาฉัน
หมา เป็นไงบ้าง
เขาเอามาวางเรียงกัน3ตัวข้างหน้าแล้วแม่รักหมามาแล้วภาพที่
โอ
โอ้แม่คง
เห็นคือ
้
ต้อง
แม่
ย
เสียใจมากเลย
ทรุดลงไปจากประตูบ้านแล้วหนูแบบ
เออเข้าใจ feel
แย่แบบ จะวอดก็วอดไปเถอะบ้านแต่แบบสงสารแม่เขารักหมาไงรัก
เขารักของเขาอะเนาะ
อ๋อเหรอนางรักหมาเนาะ
มาก
อ๋อก็ใช่
รักหมามาก
เขารักของเขาอะ
แล้วเราเอามาวางอะเนาะสภาพแบบเนาะ
ใช่เมื่อก่อนบ้านหนูตรงตัวบ้านก็ไม่มีแอร์แต่ทุกวันนี้ติดแอร์เพราะกลัวหมาร้อน
อ๋อเหรอ บ้านหลังนี้ก็ทุกคนในบ้านช่วยกันหมดคือหลังจากที่บ้านไฟไหม้มาแล้วแล้วบ้านหลังที่ไฟไหม้น้องตอนนี้ทำอะไรอยู่
ใช่ ล้างอยู่อ่ะ
น้องก็ไม่ไปทำอะไรเพิ่มเติมมา
ไม่ทำละ
ก่อนจะเข้าบ้านน้องมีของมามอบให้เพื่อเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ให้สนิทกันแนบแน่นยิ่งขึ้นนะครับทางรายการเรามี
ค่ะ
gift set นะครับจากยาสีฟันเดนทิสเต้มามอบให้ครับ
ค่
ขอบคุณค่
คุณโอรับให้
ะ
ะ
โอ้รับให้น้อง
น้อง
นะตอนนี้เดนทิสเต้เขามียาสีฟันสูตรใหม่และสูตร Premium Care นะครับดูแลทุกปัญหาของเหงือกและฟันนะ
นะ ค่ะ นี่
อืม
ครับเดนทิสเต้ผลิตภัณฑ์เพื่อช่องปากระดับพรีเมียมที่คนข้างๆแนะนำให้ใช้ฮะนี่
มี
อืม
มอบให้กับน้องใบเฟิร์นเลย
ทุกอย่างเลยนะคะไม่ได้มีอย่างเดียวนะ
ขอบคุณค่ะ
จริง
ขอบคุณค่
คะเดนทัล
แปรงสีฟัน
ะ
ฟอนยาสีฟันแปรงสีฟั
ยาสีฟันเออ
สวย
น
น้ำยาบ้วนปาก
ขึ้น ตอนนี้นางเป็นนักแสดงอิสระที่ต้องเรียกว่าเนื้อหอมที่สุดแล้ว
ใช่
เดี๋ยว
ที่สุด
จริงอยากเข้าไปดูเพราะว่าบอกจะมาบ้านใบเฟิร์นคนฝากถ่ายหลาย
ได้
โอ้ยหลายมากคือ
ซอกหลายมุมมาก คนชอบนางมาก
คนชอบนาง
เดี๋ยวเราบุกเข้าไปในบ้านนาง
ได้ค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
เอานอนด้วย
โอ
นอนด้วยทุก้วัน
ย
เปิดได้ฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งพังค่ะ
นี่จะทำไหมงานอ่ะ
ฮะ เอาเมาส์สิมาโอ้โหโอ้โหดู
นี่เดี๋ยวก่อนนี่
เห็นนะเห็นนะ
สระว่ายน้ำนี่มีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วหรือเปล่า
อันนี้ทำเพิ่มค่ะสระว่ายน้ำทำเพิ่มเพราะว่า
เออ
แม่
บ้านเชียร์ไม่มีเนาะเห็นให้หมาเห็นไหม
บอกว่าอยากให้
ได้ลงไหม
ตายแล้ว
ใบเฟิร์นได้ลงบ้างไหมสระนี้
เธอไม่ใช่ลูก
คนลงก็ลงพร้อมหมาด้วยกัน
นี่ไม่ใช่ลูกนะ ไม่ใช่ลูก
เหรอ
ไม่ใช่
ลูกเขาอยู่แน่เดี๋ยวอยู่ในห้อง
ลูกอยู่ในห้อง
หมายถึงว่าสระว่ายน้ำคือทำเพื่อมาเพื่อให้เจ้าของกับหมาได้ลงไปพร้อมกัน
อยู่ในห้อง ใช่
ไม่ได้เพื่อหนูที่จะได้หุ่นดีเป็นดาราไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่มีหนูลงน้อยกว่าหมาอีกจริงๆสายเนี้ย
อันนี้ต้องขออนุญาตหมาลง
ต้องขอแม่หนูขอให้หมาหนูขอเล่นได้ไหมอย่างนี้
นี่บ้านยายเชียร์หรือเปล่านี่
บ้านพี่เชียร์
นี่ยายเชียร์ที่คำพรนี่
คุณเรียกสิคุณเรียกสิอยู่เปล่า
ถ้าสมมตินี่แอบดูยายเชียร์อาบน้ำได้เลยนี่
ยังไงอะ
แอบอยู่เฮชีอาบน้ำพี่เชียร์
ดูยังไงวะข้างล่างดูขึ้นไปข้างบน
เชียร์ที่คำพร
บ้าเขาอยู่เหรอช่วงนี้หมาเห่าเลย
โอ้หมาเห่าหมาเห่าเชียร์ที่คำพร
ไอตัวนั้นชื่ออะไรนะหมาเชียร์เออไม้หมอน
ไม้หมอน
อ๋อบ้านนางอยู่ติดกันอย่างนี้
ไม้หมอนไงโย
ติดกัน
เลย ที่จริงถ้าสมมติใครรู้จักใบเฟิร์นตั้งแต่ต้นๆเนี่ยจะคิดว่านางเป็นทอมด้วยซ้ำไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมเราไม่รู้สึก
ทำไม
นางจะดูห้าว
เหรอ
บ้านางสวยจะตายรวยขนาดนี้บ้า
ๆเธอเคยเห็นตอนเคยเห็นมาตอนใหม่ๆยัง
ก็
ฉันแอบ
ก็เห็นตอนนางมาเล่นแรกๆอ่ะ
เห็นแต่ว่า เด็กมันก็มีความเสียวไงเสียว
จริง
เดี๋ยวนี้โตแล้วเรียบร้อยค่ะ
สมัยก่อน สมัยก่อนโอก็เปรี้ยวนะโอก็
ใช่
<laughs> ดูเหมือนทอมนะสมัยก่อน
เราไปดูหน่อย
ดูเหมือนทอมเนาะ
เฮ้ย
หน่อยสิ
นี่ นี่ไงนี่นางมีความหลวยอย่ามาพูดว่า
<laughs>
อุ๊ยตายละเอ็นดูนี่คุณพ่อ
คุณพ่อค่ะ
นี
สมัยเด็กเหรอ
หน้าว่าเขาใช้รองพื้นเบอร์อะไรเนี่ย
่สมัย
นี่น้องชายเหรอเธอ
เออ น่าเอ็นดู
น้องชาย
น้องชายเรียนที่ไหน
ฉันเบื่อแก
ธรรมศาสตร์ค่ะ
อ๋อเหรอแล้ว
เรียนธรรมศาสตร์
แกไม่ดูหน้าน้องใบเฟิร์นแกมาดูหน้าน้องชายเขาทำไม
เออ
เอาไปดูทำไมชะนีเธอก็ต้องดูผู้ชายสิ
เฮ้ยเขาหน้าตาดีตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนแล้วนะ
พ่อก็หล่อเนาะ
เฮ้ย เออนางก็มีความสามารถธิดานพมาศแล้วก็
เมื่อก่อนจริงจังมาก น้อยมาก
เป็นเด็กกิจกรรมอ่ะ
ยิมนาสติกเฮ้ย
เออ
เออเป็น
ตอนนี้ยังจะฉีกได้ไหม
ตอนนี้ได้แค่คุยค่ะว่าเคยทำได้
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้แต่ว่าก็แบบโชคดีนะแต่เวลาเราเล่นคิวบูก็จะเตะสูงหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเคยเล่นยิม
ไม่ได้แล้วไม่ได้ทำไง อื ม
นี่เป็นเด็กกิจกรรมขนาดนี้ดูถ้าสมมติเป็นลูกเธอเธอชื่นชมไหมอ่ะ
ชื่นชมสิ
เขาบอกบ้านนี้เป็นเรื่องที่แปลก
ชื่นชมสิ
อ่ะ
พ่อแม่ไม่เคยชมลูกเลยหนูสมัยเรียนหนังสือก็เรียนเก่ง
เรียนเก่งต้องเรียนเก่งเพราะว่าแบบพิสูจน์ตัวเองอยากให้เขาชม
คือลูกที่นี่
มีปมแหละ
น่ารัก
เหรอเรียนบ้านนี้น้องชายก็เรียนเก่ง
น้องชายเรียนเก่ง
เพราะฉะนั้นพ่อแม่จะปลูกฝังเรื่องเรียนหนังสือตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่เวลาแบบไม่มีนะจะไปเรียนแล้วแบบเนี่ยได้เกรด3กว่าขอรางวัลไม่ได้นะไม่ให้ด่า
ต้องเกรดอะไรหนู
อ้าว
ไม่ได้เขาบอกว่าไม่เกี่ยวเรียนดีเป็นหน้าที่ของเธอเปล่าเขาจะสอนอย่างนี้ทำไม
อ๋
ที่บ้านเขา
ต้องมาขอรางวัล
อ
อ๋อเหรอ
เออไม่ได้ต้องมาชม
จนเรียนจบพ่อแม่ก็ยังไม่เคยชม
ก็ไม่ค่อยแต่จะมีแบบนานๆทีไม่ค่อยพูดจะไม่ค่อยพูดหวานๆจะสอนแล้วมันจะห้าวๆอย่างเงี้ยเขาก็จะปล่อย
อยากมาอยากให้พ่อแม่ชมมาพูดจริง
หูอยากตอนนั้นน่ามีปม
ไอ้ขี้ใครยังไงเล่า
ที่ใครไงอ่ะเป็นเพราะมันก็เขาไม่ค่อยชมแล้ววันนั้นช่วงนั้นสิ่งเล็กๆอ่ะดังมากใครๆก็ชมน้องเล่นนี่มีคนเดียวที่ไม่ยอมพูดถึงเลยคือแม่
อืม อืม
อืม
จนแบบมันก็ไปโปรโมทหนังเหนื่อยๆครั้งแรกไม่เคยโปรโมทหนังไม่เคยเดินสายอะไรเงี้ยกลับมาบ้านเหนื่อยๆเขาก็เอามือลูบหัวทีเดียวแล้วบอกว่าเก่งมาก
ร้องไห้เลย
มาเลย
ซึ้งร้องไห้
เพราะว่าตลอดชีวิตทำดีมาขนาดไหนแม่ไม่เคยชมว่าดี
ก็ไม่ได้ถึงกับไม่ชมแต่ก็ไม่ได้ว่าโอ๊ยลูกเก่งมากค่ะอะไรเงี้ยจะไม่มีแต่แบบ
เออ
ก็เป็นสไตล์เขา
จะ เก๊กๆอะไรเงี้ย
อ่า
พอแล้วแม่ไม่เคยชมพาขึ้นไปดูห้องน้อง
ฟอร์ม
ก็ไม่เคยชม
ชายก่อน
เฮ้ยไม่อยู่ไม่ได้ ลบ
เอาไป
น้องชายอยู่ไหน
ไหนอ่ะ
น้องชายไปโครเอเชียไปเป็น volunteer
อ๋อเหรอ
เป็นอาสาสมัคร
เรื่องดีๆดีกว่า
เรามายืนตรงหน้าเปียโนเขาเราอยากรู้ว่าเขาเป็นไหม
เออเขาเป็นไหม เป็นไหม
พอได้นิดหน่อยเดียว
อ่ะลองซียู เอ้ยนางมีความสามารถเนาะ
ประมาณนี้เนาะ
ทั้งพี่ทั้งน้องเล่นได้หมดเลยป่ะ
น้องเล่นได้นิดหน่อยเหมือนกันค่ะ
เอ้ยเขา
อ๋อ
น้องชาย
เฮ้ยคุณเป็นคนน่าภูมิใจนะ
มีเออนะ
น่าภูมิใจไหม
พ่อแม่คุณจะต้องภูมิใจนะ
ใบเฟิร์นโชว์ฝีมือการเล่นเปียโนไปแล้ว เรียกได้ว่าเพาะเข้าท่าเลยทีเดียว ถึงเวลาพิธีกรของเราจะบุกตะลุยตีท้ายครัวในบ้านกันต่อแล้วล่ะครับ
ใบเฟิร์นเข้าวงการตอนอายุเท่าไหร่
ประมาณช่วงถ่ายสิ่งเล็กก็ประมาณม.ปลายอะค่ะ
โอ้ยก็เข้าตั้งแต่เด็กอะเนาะตอนนี้โหพ่อแม่คงภูมิใจ
เนาะก็น่าจะปลื้ม
ภูมิใจแหละ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวช่วงหน้ากระแสคู่จิ้นเกิดขึ้นแล้วก็ทั้งคู่จิ้นแตกคู่จิ้นไม่แตกเปลี่ยนผู้จัดการสารพัดสารเพ
จนตอนนี้ไม่รู้ว่าจิ้นกับใครบ้าง
เดี๋ยวกลับมากับตีท้ายครัวฮะ
ชอบมากเลยอะมดดำอะ
ยังไปเที่ยวร้านใหม่ดาวิกาบ้างไหมหรือแบบว่าไปเจอ
เราอยากรู้คนนี้อนันต์เหรอ
เอาเหรอแต่สิ่งหนึ่งที่เขาสอนไม่เกี่ยวกับการแสดงเลยคือสอนให้หนูมีกิ๊ก
เฮ้ย
ก็บอกว่าไป เจอคนมาเยอะๆเลยเพื่อเก็บประสบการณ์ในแต่ละคนเนี่ยมาใช้สำหรับตัวละคร
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอนกดไลค์กดไลค์กดไลค์กด